สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับ ก็มาดูใบเก่าก่อนเนาะอันนี้ลาวพัฒนาต้องดูใบเก่า นะครับผลออกของลาวพัฒนานะครับ สองสามหนึ่ง เก้าสี่สอง สี่สองนี่เป็นตัวเก่านะครับ วันที่ผ่านมาก็ออกสี่สองเนาะ กลับมาออก สองสี่บางทีออกสี่สองนะครับก็ออกตัวเก่าแนวทางผมก็จับให้เนาะ เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดไม่มานะครับ มาเลขสองตัวแทนเจ็ดกับหนึ่งกับสอง ส่วนเลขล่างที่เล่นกันที่ริมฝั่งโขงและลาวนะครับก็จะเป็นสอง สองสามนะครับ ก็คือหลักหมื่นหลักแสนกับหลักหมื่นนะครับ ส่วนเลขล่างที่เล่นกันทั่วไปนะครับหนึ่งเก้า ชุดบนก็สามตัวเนาะเก้าสี่สอง เนี่ย จับไปสองชุด มีสี่ติด แต่ไม่เข้าก็ถือว่าแนวทางผมหลุดเนาะวิ่งโลดนะครับ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิก เอฟ ซี ด้วยเนาะนะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ช่วงนี้แนวทางผมลาวพัฒนานะครับ เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวหลุดนะครับ ก็มาตามกันต่อนะครับ วันที่ยี่สิบสาม เดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับกับแนวทางลาวพัฒนา ลาวพัฒนานะครับ เรามาดูชุดวินนะครับวันนี้ได้เลข หกเจ็ดสามสี่ห้า มันได้ตัวเดิมนะครับวันนี้ มันจะออกย้อนหลังผมแน่เลยผมว่า พอแนวทางวันนี้เลขเด่นมันเด่นที่เลขเจ็ดตัวเดิมนะครับ กับได้หกกับเจ็ด ดังนั้นตัวที่ผมจับให้นะครับก็จับให้ จับให้สามชุดเนาะนะครับเน้นไปที่เลขเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แล้วก็ได้ตัวเดิมติดเลขเจ็ดสี่ ก็ได้ชุดเดิมนะครับเห็นไหมครับ ประกบสาม สี่ ห้าเพียงแต่เลขเด่นเปลี่ยนไปเท่านั้นเอง ส่วนสามตัวก็เหมือนเดิมนะครับแต่วันรอบนี้นะครับใคร ไม่ชอบก็ผ่านเนาะนะครับเพราะว่าแนวทางมันติดชุดเดิมนะครับ จับไปที่ห้า สี่ เจ็ดชุดเดียวนะครับ ใครชอบเลขหกก็จับที่เลขหกก็เป็นหกสาม หกสี่ หกแปด เอ้ยหกห้าเข้าไป แต่วันนี้ผมเน้นที่เลขเจ็ดตัวเดิม ตัวนี้ในก็เจ็ดสี่ตัวเดิมนะครับเพราะแนวทางผมทำได้ตัวนี้นะครับตัวตัวเก่า นะครับแต่ว่าใครไม่มั่นใจก็ผ่านเนาะรอบนี้นะครับ ได้เลขเจ็ดตัวเดิมนะครับ ส่วนสี่ตัวใครจะนำไปใช้นะครับ เจ็ดสามผมคิดว่ามันน่าจะติด เจ็ดสี่มันน่าจะติดเลขล่างนะถ้าติดเลขล่างนะครับ เพราะนั้นสามตัวก็จะเป็น <coughs> สี่ตัวนะครับสี่ตัวจับให้ที่ สี่เจ็ด หกศูนย์ แล้วก็สี่เจ็ด หกหนึ่ง กับสี่ตัว เอาไปตัดเล่นก็ได้เนาะนะครับ <coughs> จุดที่ผมเน้นให้ น่าจะเป็นชุดนี้นะครับ ส่วนสามตัวผมจับให้ชุดนี้เพราะว่าเพิ่มเติมไปอีกชุดหนึ่งก็ได้เนาะนะครับก็เป็น เจ็ดกับหกมาด้วยกันนะครับ เป็นเจ็ดหกศูนย์ เจ็ดศูนย์หกก็ได้ ครับก็ตามนี้เนาะใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่ ยี่สิบสาม เดือนเจ็ด พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันนี้แนวทางมันก็ได้ตัวเดิม ผิดไปแค่ตำแหน่งเลขเด่นเท่านั้นเองนะครับตัวประกบก็ได้ตัวเก่านะครับ สาม สี่ ห้า ครับ ฉะนั้นผมก็เน้นให้ตัวเดิมนะครับก็เน้นที่ เจ็ด สี่ นะครับ เจ็ด สี่ ใครเล่นหกก็ระวังเลขเก้านะครับใครจะทำจะเล่นแค่เลขเด่นก็ได้ เจ็ด หก เจ็ด เก้า ครับ ครับก็มีแค่นี้เนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีนะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ